อ่ะต่อนะครับจากนั้นจบจากศึกเจ้ามวยไทยสองสมัยรอบที่สองของวันนี้ก็คือเกียรติเพชร เกียรติเพชรซุปเปอร์ไฟท์นะครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย ช่องสามสิบหกถ่ายทอดสดคู่แรกมงคลชัยสิทธิ์อุดมชัย กับทางด้านของตองเคลูกกรมหลวง นี่เป็นดาวรุ่งรุ่นใหม่ๆในสังกัดของพี่เดียเกียรติเพชรเขา มงคลชัยมาแทนวันนี้นะครับผมก็ไม่มั่นใจว่ารู้ตัวกี่วัน มีการฟิตซ้อมมากน้อยขนาดไหนแต่เขาซ้อมอยู่แล้วล่ะมงคลชัยสิทธิ์อุดมชัยมวยขวาซ้ายหน้าได้เป็นมวยจังหวะเตะเข่านะครับอ่าวงในเนี่ยจับได้ขวางเป็น แต่วันนี้มงคลชัยผมเตือนไว้ก่อนเลยนะ ต้องตั้งแขนดีๆนะต้องล็อกดีๆนะต้องบล็อกดีๆนะ ขวางคายได้นะ อย่าให้โดนศอกนะเพราะตองเคเนี่ยศอกมันอันตรายมากตองเคลูกกรมหลวงชื่ออาจจะยังไม่ค่อยมีใครรู้จักเท่าไหร่รูปร่างดีช่วงชกดีมวยขวาท้าดวลแข้งนำและปั้มในแข้งนำและปั้มในแข้งนำหมัดนำและปั้มในแล้วเวลาถึงตัวว่าศอกมันเนี่ย ศอกฟันศอกงัดเนี่ยน่ากลัวมากตองเคที่ผ่านมาต่ออยู่ในเกียรติเพชรเนี่ยสี่ไฟสี่น็อกเลยนะ สี่ไฟสี่น็อกภาคใต้ก็ยังไม่แพ้ใครนะครับแล้วน็อกไม่เกินยกสองมาตลอดสดมากๆตองเควันนี้ตัวแรกนะครับตัวที่สองเวลไฟยาวๆเลยเวลไฟเคยชนะเพชรไดมอนด์มาแล้วเพชรไดมอนด์เพชรหนองบัวชอห้าพยัคฆ์พุทธประชาชื่น อะไรพวกนั้นแหละ ทางด้านเพชรไดมอนด์มันเป็นมวยเข่าแล้วเวลไฟมันสายผิว นอกกับในแข้งกับเข่าเวลไฟอย่างที่ทุกคนรู้สุดจัดประหลัดบอกเลยนี่ยอดฝีมือยอด ไอ คิว เลยสมองดีลีลาเชิงชกฉลาดแพร่วๆแล้วพลิกแพลงเก่งมากคู่ที่สองเวลไฟยาวๆเลยวันนี้สุกี้หมาล่าชาบูเลยนะครับแล้วก็กลยุทธ์ ตั้งแต่ย้ายมาอยู่สวนน้ำตั้งแต่ย้ายมาอยู่สวนน้ำยังไม่แพ้ใครสองไฟที่ผ่านมาชนะฟ้ามงคลได้ฉีดชนะยอดนาทีก็ได้ฉีด ได้ฉีดไปหลายตังค์แล้วล่ะเก๋าเกมกระดูกดีจังหวะฝีมือ นะจังหวะฝีมือครบเครื่อง จังหวะฝีมือครบเครื่องหลากหลายนะครับนอกได้ในดีตัวนี้ต่อยมานานแล้วผมรู้จักจันพ่อมันนะวันนี้ต่อยกับเทิดเกียรติเทิดเกียรติหายไปนาน เทิดเกียรติหายไปนานนะหายไปนานเป็นปีเลย แต่ว่าเทิดเกียรติที่ผ่านมาที่มันแพ้แพ้มันแพ้เบอร์ดีๆทั้งนั้นแพ้เพชรกล้าหรือว่ายกเงินเดชเพชรสีทองอย่างเงี้ยแพ้เพชรมงคลแพ้ราชเดช แล้วก็แพ้มังกร นะคู่เนี้ยได้เสียเพียงแต่ว่าทางด้านของเทิดเกียรติคือมันเลื้อเวทีไปนานลุ้นที่ร่างกายเทิดเกียรติมวยขวา นะครับเตะเข่าในเหนียว นะลุ้นที่วงในตีได้ไม่ได้เกาะได้ไม่ได้เพราะมันหายไปนานและทางด้านเทิดเกียรติไม่เคยต่อยกลางวันวันนี้ลดโหลดลงมาลดโหลดลงมานะครับเจอเบาๆหน่อย เดี๋ยวค่อยกลับขึ้นใหม่ๆเทิดเกียรติจะผ่านทางด้านของกลยุทธ์ได้หรือไม่กลยุทธ์นะครับอยู่ที่เดียวกับ ไอ้วุฒิกรนะอยู่ที่เดียวกับวุฒิกรนะ อ่าอยู่กับกำนันจเรพวงนุ่นอะไรนั่นแหละตั้งแต่มาอยู่สวนน้ำยังไม่แพ้ใครนะครับคู่นี้ได้เสีย นอกกับในคู่นี้ได้เสียนะครับเปิดมากลยุทธ์ต่อ สามสอง เปิดมากลยุทธ์หรือว่าลุงลาวีต่อ สามสอง นะครับเข้าไปก่อนก็ได้ส่วนทางด้านของเทิดเกียรติลุ้นที่วงในอย่างเดียวมวยเลือเวทีเป็นนานๆแล้วไม่เคยต่อยกลางวัน น่าคิดแล้วก็คู่เอกไข่มุกขาวกับทางด้านของเพชรก้องฟ้าคู่นี้ขวากับซ้ายซ้ายกับขวาไข่มุกขาว ของวิทยาเพชรสี่หมื่นเขา อย่างที่ทุกคนรู้เตะเข่าแข็งแรงนะครับของวิทยาแข็งแรงทุกตัว เมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมานั่นแหละเออวันพุธที่ผ่านมาพายพยัคฆ์ ใช่ไหมวันพุธที่ผ่านมาพายพยัคฆ์ชนะไปตัวหนึ่งแล้วได้เดินได้ขยันไอ้นี่ก็เหมือนกันเขาแข็งแรงเหมือนกันนะครับซ้อมอยู่ด้วยกันต่อยกับเพชรก้องฟ้าวอเทคโนลงบัวสวง ดาวโลดอนาคตดีแต่ว่าที่ผ่านมาแพ้มาติดติดกันหลายไฟแล้วแพ้เหนือพยัคฆ์ แพ้เหนือพยัคฆ์แพ้สิงห์ดำแพ้แสนวลิตรายการใหญ่มอโต้จีพีที่บุรีรัมย์นะครับวันนั้นแพ้ แพ้แข็งแรง ไอ้แสนวลิตลูกชายของแสนชัยตัวเล็กกว่าแต่ว่ากดอยู่เลย ไอ้นี่เดินเข้าหาเตะซ้ายต่อยซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้ายจะเกาะในเจอขวางเจอคาเจอกดแขนเจอกระชากลากลงมาอย่างเงี้ยนะทางด้านของเพชรก้องฟ้ามวยซ้าย เตะซ้ายต่อยซ้าย นะเตะซ้ายต่อยซ้าย รูปร่างดีนะครับแต่กระดูกเป็นรองเสือก็เป็นรองด้วย ยังไม่แกร่งเท่าไหร่อ่ะนะครับอ่ายังไม่แกร่งเท่าไหร่วันนี้คู่เอกของเกียรติเพชรผมไปที่ทางด้านของไข่มุกขาวนะครับลุ้นที่วงในปลายๆนะครับลุ้นวงในปลายๆนะครับ นี่คือข้อมูลดีๆนะครับที่นำมารีวิวขอให้ทุกคนโชคดีครับเดี๋ยวติดตามไลฟ์สดนะครับสวัสดีครับ